สักล้านคน สักสิบล้านคน เดินไปเจอขยะคนละชิ้นสิบล้านชิ้นคุณโยมยัดลงใส่ถัง ไปเพื่อบำบัด บ้านเมืองจะสะอาด ท่อน้ำไม่อุดตัน ไม่ยาก นั่นนั่นเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่าอะไร ฝังนิสัยของตัวเองคือไม่ใช่เป็นคนที่มักง่าย โดย โดยแท้จริง ทุกคน ทุกคนก็ชอบอยู่แล้ว ความสะดวกสบาย นะ นั่นแหละ ไม่มีใครชอบลำบาก นะ เกิดขึ้นมาเนี่ย ก็มาแต่ตัวนะไปก็ต้องไปแต่ตัวนะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอะไรให้ดีที่สุด เหมือนองค์ พระพุทธเมตตาอยู่ด้านหลัง องค์ท่าน เราเดินเข้ามาวันแรกตอนที่ยังไม่ได้บวช เราเดินเข้ามาแรก องค์นี้คือหน้าบูดใช่เนาะปากปากก็บ่ยิ้ม ขนาดพระนั่น นั่งท่านเห็นไหม ท่านไม่ยิ้มในหน้าบูดบูดคืออย่างนี้กัน <laughs> นั่นแหละเห็นไหม พระพักตร์ของท่านเนี่ยไม่ยิ้ม หนูเนี่ยยิ้มแย้ม ก็เหมือนกับเรา ทุกคนจะมีสองสองอย่าง มีความสุขกับความทุกข์แต่ความสุขเนี่ย มักจะมาน้อยกว่าความทุกข์ ว่าเราจะหาเงินได้แต่ละแต่ละบาท ใช่ไหมคุณโยมที่มณฑา ฝั่งนู้นคือพระพุทธ ฝั่งนี้พระพุทธเมตตา ฝั่งนั้นเป็น พระมหามงคล ฝั่งนั้นนะพระมหามงคล ฝั่งนั้นคือพระมหามงคล พระพักตร์ท่านจะยิ้มแย้ม เป็นพระมหามงคล ถ้าท่าน ขอพรกับท่าน พระพุทธเมตตา ถ้าท่านขอ เราก็บอกแล้วว่าถ้าใคร มีศีล มีจิตใจบริสุทธิ์ เขาเรียกว่า บริสุทธิ์ที่คุณ มีศีลบริสุทธิ์ ไม่มีการที่จะรังเกียจเดียดฉัน รักหมดทุกคน ไม่ว่าเขาจะทุกข์เขาจะจน เขาจะเป็นวณิพกยาจกคนขอทาน ขอมาเลย คุณโยมได้แน่นอน เพราะอย่างน้อยๆคุณโยมเนี่ยก็ไม่เบียดเบียนสัตว์อยู่แล้ว หนึ่งไม่เบียดเบียนสัตว์ เขาเห็นเขาไม่กล้าทำร้ายหรอกคุณโยม บอกเขาดีๆ แต่บางครั้งเขาก็ไม่เชื่อเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เขาก็ไม่ทำร้ายเราหรอก เขาก็ไปทำร้ายอย่างอื่น เขาไปกัดอย่างอื่น เช่นเช่นหนู บอกอย่ากัดนะลูกนะ บอกอย่ากัดนะลูกนะ <laughs> เขาก็กัดอยู่ดีกัดหมอนนะ เราแก้เราแก้ยังไง เราเราแก้ยังไง แล้วก็เอากรงมาดักนี่ เราบอกเลย เอากรงมาดัก ใส่ข้าวดักเสร็จ แล้วก็เอาไปปล่อย เอาไปปล่อยไกลๆ หนูต้องขาว หนูนา หนูต้องขาวนะคุณโยมมาอยู่ เพราะมันเป็นทุ่งนา เขาไม่มีอะไรกินพวกนี้ เขาขึ้นมาหากินเลย ก็เหมือนกับมนุษย์คนคนเรา แม่คุณโยมท่านเหมือน ที่ตรงไหน มีความอุดมสมบูรณ์ เขาก็ต้องไปหากินที่นั่น เหมือนสัตว์ เหมือนคน คนก็เหมือนสัตว์ แต่เราเป็นแค่สัตว์ประเสริฐ สามารถแยก แยะ ระหว่าง ความดีความชั่วได้ แต่สัตว์เขาไม่รู้ โอ้ท่านหมื่น ท่านหมื่นกินทุกอย่างใช่ไหม <laughs> กินทุกอย่างใช่ ที่เราสามารถกินได้ ทานได้ นั่นแหละ เราก็เหมือนกัน เขาถวายอะไรมา แล้วก็ต้องฉันอันนั้น มุดมุดไปแล้ว นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้